สันตะปาปาค่ะ หนูก็ทำหน้าที่อยู่ในส่วนภายนอกนะคะ ก็จะไม่ได้เข้าไปในส่วนของภายใน แต่ว่าก็สัมผัสได้เลยค่ะว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก เพราะว่ามีผู้คนมากมายเตรียมพร้อมจะรับเสด็จท่านอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงมีจุดบริการมากมายที่แบบประชาชนต่างๆ ทั้งอาสา แล้วก็จัดเตรียมเพื่อรองรับประชาชนที่จะมาแบบเตรียมรับเสด็จท่านอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นค่ะ ส่วนหนูที่ทำหน้าที่อยู่บริเวณริมถนนก็จะมีชาวบ้านต่างๆ เตรียมน้ำเตรียมอาหารเตรียมขนมไว้รับรองเวลาเราเหนื่อย ก่อนที่จะเจอท่านหรือว่าภายหลังงานที่จบแล้วก็ยังมีบริการพวกเราอยู่ค่ะ ก็แบบดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือนเราแบบคาดหวังว่าจะได้แบบพบท่านอย่างเงี้ยค่ะ พอได้พบจริง ๆ ก็รู้สึกแบบดีใจกว่าที่เราคิดไว้อีกว่าแบบ เออท่านน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
บุญเปโตรค่ะ สำหรับความรู้สึกแรกเริ่มที่มีต่อโป๊ปนะคะ ก็จะรู้สึกชื่นชมและก็รักในตัวประมุขของศาสนาเราอยู่แล้ว และพอรู้ว่าโป๊ปจะเสด็จมาเยือนไทย เสด็จมาเยือนที่โรงเรียนนักบุญเปโตรของเรา ก็ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆ แล้วพอถึงวันจริงนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่า ได้รับความอบอุ่นจากท่านนะคะ แค่ท่านมองหน้าก็เหมือนแบบฝากหน้าที่หลาย ๆ อย่างไว้ให้เราแล้วค่ะ ในตอนนั้นหนูทำหน้าที่เป็นเยาวชนคอยดูแลความเรียบร้อยตรงแถวบริเวณหน้าวัดค่ะ จะได้เห็นท่านใกล้มากๆ แล้วก็ดีใจมากที่ได้คอยดูแลความเรียบร้อยให้ท่านค่ะ แล้วก็มีความประทับใจหลังจากนั้น เลยอยากทำหน้าที่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ อยากเป็นเยาวชนของวัด แล้วก็อยากจะทำหน้าที่หลาย ๆ อย่าง คอยดูแลเยาวชนรุ่นหลัง ค่ะ
ก็คือผมเนี่ยอยู่ตามแนวรั้วในถนนนะครับ แล้วก็โป๊ปเนี่ยก็อยู่บนรถเสด็จเนี่ยขับผ่านมาก็รู้สึกว่า รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แต่ก็ได้แต่มองท่านอย่างแบบว่ากล้าๆกลัวๆแล้วก็ประกอบไปด้วยความเคารพด้วยอะไรแบบนี้ครับ ในส่วนของเรื่องของแรงบันดาลใจเนี่ยก็ในวันนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้ รู้สึกถึงว่าบุคคลคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นให้กับหลาย ๆ อย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาไปข้างหน้าได้ รวมถึงเราได้เห็นบรรยากาศที่คนในชุมชนของเราในชุมชนโรมันเนี่ยครับได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างไม่มีขอบเขตไม่มีกำแพงกั้นใช้คำนี้ดีกว่านะครับแล้วตอนที่ผมออกมาจากหน้าบ้านใช่ไหมครับแล้วเขาเนี่ยจะปิดการสัญจรในบริเวณซอยโรมันอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีรถผ่าน ผมก็นั่งไปกับ ชาวบ้านท่านหนึ่งที่เขาขับรถผ่านมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือทำให้เราเห็นว่าคนเราเนี่ยมีน้ำใจให้แก่กันนั่นเองครับ ขอบคุณครับ
เรา ในวันนั้นเนี่ยคุณครูก็มีโอกาสที่ได้ดูแลเด็กๆยุวธรรมทูตนะคะแล้วก็เด็กๆยุวธรรมทูตก็จะอยู่สวนด้านหน้าของวัดนักบุญเปโตรซึ่งเป็นสวนที่อยู่ใกล้ที่สุดที่เราจะได้เห็นหน้าท่าน ในวันนั้นที่ท่านมาถึงเนี่ย เห็นหน้าท่านใกล้มากนะคะเห็นพระพักตร์ท่านใกล้มากแล้วก็ดีใจมากเห็นรอยยิ้มประทับใจในรอยยิ้มของท่าน ขณะพูดที่อยู่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะวันนั้นเพิ่งจะผ่านไปเองนะคะตรงนี้แหละค่ะคือจุดไฮไลท์ของเราเลยท่านทักทายเด็กๆของเราเด็กๆที่อยู่ข้างหน้าเราเด็กๆที่ แต่งตัวเป็นซิสเตอร์เป็นคุณพ่อแล้วท่านก็สวมกอดและยิ่งประทับใจใหญ่เลยที่มีเด็กวาดรูปของท่านแล้วก็ส่งให้ท่านซึ่งคุณครูเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีเลยคุณครูได้เก็บภาพความประทับใจนั้นได้นะคะท่านเนี่ย ส่งรอยยิ้มมาแล้วก็ท่านดีใจมากและท่านส่งมาสื่อสารว่าวาดรูปเองเหรอแล้วท่านก็ยกนิ้วโป้งให้ซึ่งณตอนนั้นน่ะ เราปลื้มใจมากที่ท่านน่ะ รักเด็กแล้วก็ทักทายเด็กๆของเราแล้วก็สวมกอดด้วยนะคะอันนี้คือจุดหนึ่งที่คุณครูเนี่ยรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ปลื้มใจมากแล้วก็ยิ่งได้เห็นสัตบุรุษจากทั่วประเทศมาเฝ้าท่านในวันนั้นยิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะแล้วก็เป็นบุญของวัดนักบุญเปโตรโรงเรียนนักบุญเปโตรและก็สักการะสถานของเราที่ท่านได้มาเยือน ในวัดของเราค่ะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่คุณครูประทับใจนะคะ คำสอนของพระองค์ท่านค่ะ พระองค์ท่านสอนให้เรานั้น รู้จักรักเพื่อนมนุษย์ค่ะ แล้วก็เราต้องรักเด็กๆนะคะ สิ่งที่ประทับใจคือท่านอุ้มเด็กๆ เรารู้สึกว่าท่านเมตตาต่อเด็กๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เป็นนำคำสั่งสอนที่ท่านสอนมาว่าให้ผู้ใหญ่นั้นรักและเมตตาต่อเด็กๆ เราก็คุณครูก็คิดว่าจะนำคำนี้มาดูแลเด็กๆนะคะ เป็นนายชุมพบาลที่คอยดูแลลูกๆของคุณครูนะคะ เด็กๆโรงเรียนเปโตรให้มีพละกำลังมีแรงกายแรงใจที่เข้มแข็งเพื่อเป็นเยาวชนที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คุณครูเชื่อได้เลยว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ศาสนาไหนนะคะ ถ้าเรามีความรักความศรัทธาความเชื่อ ก็จะนำมาซึ่งความสุขของเราค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องการรับลงทะเบียน แล้วก็ส่งชื่อไปยังส่วนกลางเพื่อขอจัดทำบัตร แล้วก็แจกบัตรในวันงาน แล้วก็ล่วงหน้านั้นค่ะ ตอนที่ได้รู้ว่าต้องทำหน้าที่นี้ก็รู้สึกเป็นกังวลมากค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่คิดว่ายากเหมือนกันค่ะ จำได้ว่าตอนแรกทางส่วนกลางได้ส่งชื่อ หรือส่งจำนวนของผู้ที่จะมารับเสด็จที่วัดนักบุญเปโตรเนี่ยมาแค่ 3,000 กว่าคนโดยที่ไม่รวมสัตว์วัดเรา ก็เลยได้ปรึกษากับคุณพ่อกับทีมงานว่าเราจะทำยังไงให้แบบมีคนมารับเสด็จที่วัดเราเยอะขึ้น เพราะว่าด้วยบริเวณของวัดเราแล้วเนี่ยสามารถรับคนได้ถึงจำนวน 10,000 18,000 19,000 เลยอะค่ะ ก็มีการเปิดรับลงทะเบียนออนไลน์ รับชาวต่างชาติที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ต้องมีการประสานงานต่างๆ มากมายอะค่ะ ก็โชคดีที่งานของพระก็มักจะมีคนช่วยเหลือเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะ เซซิลีอาดุษณีปิติพันธ์พงศ์ค่ะ ลูกวัดนบุญเปโตค่ะการคุณพ่อก็บอกว่าเราจะเตรียมอาหารอะไรดี คุณพ่อก็บอกว่าเป็นข้าวเหนียวหมูก็ดีนะ ก็ไปขอตามหมู่บ้านของเรา ลูกวัดนบุญเปโต เขาก็ได้รับความร่วมมือยินดีกันทุกคนดีใจค่ะได้เห็นใกล้ๆ ตื่นเต้นค่ะ ก็ดีใจนะที่ไปขออาหารไม่มีใครปฏิเสธเลย ดีใจให้กันทุกคนเลย แล้วก็ขอขอบคุณนะที่นี้ด้วยนะ ทุกๆท่านค่ะ ขอให้พระอวยพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อม ทาวินีกิจบุญชูค่ะ ในการเตรียมตัวรับเสด็จนะคะ ก็มีโอกาสได้ช่วยจัดทำธงค่ะ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมรับเสด็จใช้สำหรับโบกเพื่อต้อนรับท่านค่ะ ซึ่งการจัดทำธงนะคะ ก็ได้รวมตัวกันที่อบต.ท่าข้ามค่ะ โดยท่านนายกมนพกิจฉลองนะคะ ท่านก็กรุณาให้ใช้สถานที่ค่ะ ทั้งตัวท่านเองนะคะ คณะผู้บริหาร พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนของอบต.ท่าข้าม ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาช่วยกันทำค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีประชาชนบางส่วนที่ทราบข่าวและพอมีเวลาว่าง ก็มาช่วยกันจัดทำธงด้วยค่ะ นอกเหนือจากการจัดทำธงนะคะ ก็มีโอกาสได้ช่วยประสานงานในการจัดทำซุ้มใหญ่ๆสีเหลืองอะค่ะที่อยู่บริเวณกลางซอยวัดโรมัน ซุ้มเป็นความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามค่ะ วินาทีที่ได้เห็นท่านจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายค่ะ มันมีหลากหลายความรู้สึกมากๆ แต่ความรู้สึกที่เด่นชัดจริงๆ น่าจะเป็นความรู้สึกชื่นชมยินดีค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเราคนเดียวนะคะ แต่วินาทีนั้นเรายังรับรู้ได้ถึงความชื่นชมยินดีของทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเราด้วยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ การเสด็จมาของท่านเป็นภาพที่งดงามที่จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตราบนานเท่านานค่ะ
คือรู้สึกว่าโอ้โหเราทำไม่เป็นแล้วไม่เคยทำนี่จะทำได้ไหมแต่ก็ภูมิใจที่ได้รับมอบหมายตรงจุดนี้แล้วก็เสร็จก็ได้ทำเหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยออกตากแดดทำทุกวันมันเป็นเวลาเป็นหลายๆวันเลยหลายๆอาทิตย์เลยแต่ก็ว่าพอผลงานออกมาเป็นที่น่าประทับใจแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าภูมิใจที่สุดคือมีประชาชนชาวบ้านจิตอาสาแม้กระทั่งเด็กผู้สูงอายุได้ออกมาช่วยกันเป็นเหมือนร่วมแรงร่วมใจกันที่เขาทุกคนพร้อมที่จะออกมาช่วยในการรับเสด็จครั้งนี้แล้วก็ทำถึงอาจจะอายุมาก 70-80 ก็ออกมาทาสีก็คือช่วยเล็กช่วยน้อยเนี่ยแต่เขาภูมิใจที่ได้ช่วยร่วมกันด้วย วันนั้นตั้งแต่เช้าก็คือมาที่สนามฟุตบอลก่อนจะมาต้อนรับแขกที่มาจากต่างวัดมาเพื่อมาบริการอาหารน้ำกาแฟพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะวิ่งมาต้อนรับโป๊ปที่หน้าวัดเลยค่ะแล้วก็คอยดูแลต้อนรับอยู่แถวแถวข้างหน้าเพราะว่าในส่วนหนึ่งของสภาภิบาลวัดเขาจะให้พวก สภาภิบาลต้อนรับอยู่ค่ะ มีความสุขมากๆค่ะเหมือนแบบ ทำที่สิ่งเราที่ทำมาที่ต้อนรับมาแล้วมาเจอในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาวันนั้นตอนแรกคิดว่าเหนื่อยๆไม่เหนื่อยเลยค่ะเพราะเราภูมิใจมากที่เรามีโอกาสทำในจุดนี้และคิดว่าคงไม่มีโอกาสนี้อีกแล้ว
มีความรู้สึกว่าเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่เราต้องเตรียมความพร้อมเพราะเราเป็นชุมชน คนในชุมชนนี้ วันนั้นก็ทำหลายหน้าที่เลยที่บ้านก็เตรียม ห้องน้ำเตรียมอาหารกาแฟขนมจีนแกงเขียวหวานข้าว ไข่ข้าวไข่เจียวน้ำแข็งใสขนมปังทาเนย ยังเตรียมไม่เสร็จเลยเช้ามา คน ประชาชนที่มาก็จอดรถเสร็จแล้วก็เดินมาหากาแฟเอาน้ำกาแฟเราก็ยังไม่ได้ตั้งเลยพอดี ที่บ้านเด็กๆก็มาช่วยกันหมดเลยค่ะ เพื่อนลูกสาวก็มาช่วยกัน ตอนมานี่ก็รอเมื่อไหร่จะมาพอตอนมาเนี่ยรถวิ่งเร็วมากผ่านไปปุ๊บ แล้วทุกคนก็ยืนรับเสด็จโบกธงสองข้างทาง แต่เราก็ต้องรีบทำหน้าที่ในบ้านเราให้เรียบร้อยไม่ได้มีเวลาที่มายืนต้อนรับมากแต่เราก็เตรียมสถานที่ให้สำหรับประชาชนที่มาต้อนรับ เสร็จแล้วจิตอาสาที่อยู่ทางนี้ขออาหารเราก็เตรียมอาหารใส่กล่องไปรับมาทางนี้ด้วยแล้วก็ถึงเวลาจิตอาสาเราก็เป็นชุดจิตอาสาอีกก็มาเตรียมโบกรถเพื่อกั้นสำหรับตอนเสด็จกลับ
ความรู้สึกตรงนั้นคือดีใจค่ะ แล้วก็เป็นแบบที่เราคาดหวังไว้คือหนึ่ง เราได้เห็นพระองค์ท่านแบบใกล้ชิด ตอนเวลาพระองค์ท่าน โบกพระหัตถ์ ยิ้มให้เรา มันมีความรู้สึกตื้นตันใจอะค่ะแล้วก็ดีใจเพราะไม่คิดว่า เราจะมีวันนี้ คือความฝันเราคืออยากเจอพระองค์ท่านอยู่แล้วแต่โอกาสที่เราจะได้เจอคือมันน้อยมากมันแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ
แล้วก็เมื่อถึงเวลาใกล้เสด็จเนี่ยทีมงานแปลภาษาก็ได้เข้ามาในส่วนที่หลังเลยแหละผมเชื่อว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายจริงๆเพราะว่าน้องๆ 5-6 คนที่วิ่งตามกันเข้ามาหลังจากที่ผ่านกระบวนการในส่วนของคัดกรองแล้วเนี่ยก็ได้มาอยู่กันบริเวณส่วนของหน้าถ้ำแม่พระครับก็ได้รับได้เห็นได้รับเสด็จแล้วก็ได้เห็นใกล้มากๆนะครับประมาณแค่2 เมตรเองนะครับก็รู้สึกมีความดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เข้ารับเสด็จในส่วนนั้นแล้วก็เราได้เห็นทั้งการที่ท่านเข้าไปในส่วนของสักการะสถานเข้ามาในวัดบุญเปโตรหรือแม้กระทั่งว่าได้รับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเป็นสารที่ท่านมอบให้กับพวกเรานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ช่วยกันเตรียมเก็บงานทีมล่ามจริงๆแล้วทีมแปลภาษานี้ไม่ได้จบงานเลยนะครับเพราะว่ายังคอยดูแลส่งกับแขกต่างๆที่เข้ามาในส่วนของรับเสด็จหลังจากเสร็จสิ้นงานภารกิจเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่า โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ประทับใจมากปลาบปลื้มมากๆที่ได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์รับเสด็จพระองค์ในวัดที่ตัวเองได้ ล้างบาป แล้วก็เป็นอะไรที่พระพรที่ สำคัญยิ่งกว่านั้นที่รู้สึกเป็นรางวัลให้กับครอบครัวของผมก็คือได้มีโอกาสที่พระองค์ได้ลงพระนามในหนังสือ พระสมณสาร เล่มนี้นะครับก็เป็นสมณสารที่เกี่ยวกับ ครอบครัวความรักในครอบครัว ก็มีความรู้สึกยินดี มากครับก็เก็บรายละเอียดไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ปากกาที่พระองค์ เซ็นแล้วก็นี่สแตมป์ครับสแตมป์ที่ระลึก ก็ คือโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมทำงานด้านอภิบาลครอบครัว ก็หนังสือเล่มนี้มันจะเกี่ยวกับงานอภิบาลครอบครัวพอพระองค์ได้ลง ลายพระหัตถ์เข้าไปเนี่ยลงไปในหนังสือเล่มนี้เราก็มีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับพระองค์ได้มอบพันธกิจงานครอบครัวให้เราได้สานต่อ ก็มีความรู้สึกตั้งใจว่า เราจะทำงานครอบครัว ให้อย่างเต็มที่ครับทุกครั้งที่เวลามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานครอบครัวผมก็จะนึกถึง หนังสือนึกถึงลายพระหัตถ์แล้วก็จะหยิบมาอ่านประจำครับ